Merry Christmas นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันเกิดของหนูแดงพอดีค่ะ หนูแดงก็ไม่ได้ออกไปปาร์ตี้ที่ไหนนะคะ หนูแดงก็ไปเดินซื้อของที่ตลาดค่ะ แล้วก็มาทำหมูกระทะไทยกินกับพี่ๆเขาที่ห้องค่ะทุกคน หลังจากที่กินหมูกระทะไปสักพักหนึ่งนะคะ พี่ๆเขาก็ซื้อเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ให้หนูแดงค่ะ วันเกิดปีนี้หนูแดงก็ตั้งใจที่จะไม่เป่าเค้กค่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะไม่ซื้อเค้กกลับมานะคะทุกคน แต่ว่าพี่ๆที่ทำงานร่วมกันนะคะ เขาแอบไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้หนูแดงค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่เอาเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ให้หนูแดงค่ะ ก่อนจะเป่าเค้กเราก็ไปอธิษฐานกันสักนิดนึงนะคะทุกคน เพื่อเป็นมงคลในชีวิตนะคะ หนูแดงก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข และขอให้ตัวหนูแดงก็มีความสุข และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ หลังจากที่เป่าเค้กเสร็จนะคะ หนูแดงก็มีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆเขาเหมือนกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าหนูแดงเซอร์ไพรส์อะไรให้ค่ะ หนูแดงซื้อเสื้อให้ออนนี่ค่ะ ออนนี่ชอบมากค่ะ แล้วก็ซื้อผ้าพันคอคู่ให้พี่ๆเขาสองคนค่ะ เขาชอบใจมากเลยค่ะทุกคน และก็ของโอป้านะคะ หนูแดงก็ซื้อองุ่นให้ค่ะ เพราะว่าหนูแดงหาของขวัญให้โอป้าไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าโอป้าตัวใหญ่มาก หลังจากที่เอาของขวัญไปให้โอป้าแล้วหนูแดงกลับเข้ามาที่ห้องนะคะ ก็เห็นออนนี่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เต้นดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยค่ะทุกคน นางดีใจมากค่ะ อันนี้คือของขวัญจากพี่ๆสองคนค่ะ แล้วส่วนอันนี้คือของขวัญจากออนนี่ค่ะ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วหนูแดงก็ชอบมากค่ะทุกคน หลังจากที่แลกของขวัญกันเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ พี่เขาไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะคะ <laughs> พี่เขาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน แล้ววันเกิดหนูแดงก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย แต่พี่เขาเมาหมูกระทะค่ะทุกคน พี่เขาเป็นคนที่สนุกสนานมากค่ะ ไม่มีความเครียดอยู่ในชีวิตเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เต้นดุกดิกดุกดิกกันใหญ่เลย สุดท้ายนี้หนูแดงก็ขอบคุณทุกคนที่มาสนุกกับวันเกิดของหนูแดงนะคะ และก็ขอบคุณคำอวยพรจากทุกๆคนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ